สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ ยินดีต้อนรับพิงค์ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่แล้ววันนี้เย็นวันศุกร์ที่เราจะมีหนังสือต้อนรับปี 2566 นะคะ จากพิงค์มาเล่าให้ฟังเนาะชื่อเรื่องอะไรนะ
ไม่คุ้นเลย เขาบอก266ไม่ค่อยคุ้นนะ
ปีใหม่เดี๋ยวเอาแบบเดี๋ยวบอกผิดเหมือนเขียนเลขผิดมาแล้วขีดทิ้ง <laughs> เวลาขึ้นปีใหม่จะแบบ
<laughs>
จำเลขผิดอ่ะรอบนี้ไม่ผิดนะ
เออ <coughs> เล่มนี้เป็นวันนี้เอาเล่ม Strengths Finder 2.0 เจาะจุดแข็ง 2.0 มาฝากค่ะ
เป็นญาติกับ Thailand 4.0 ไหมไม่รู้
เออเขาว่าไปเจอเล่มนี้จากพี่ที่ทำงานเพราะว่าเขาเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาต้องการหาศึกษาเรียนรู้กันว่าแบบวิเคราะห์เขาค่อนข้างจะเป็นสังคมแบบค้นหาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเป็นแนวแบบ16บุคลิกเวลาชอบทำแล้วเอามามองกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอล่าสุดก็คือเป็นหัวข้อแบบ Strength Finder ว่าแบบเฮ้ยมีจุดแข็งตรงไหนกันนะแบบอยากรู้
ใช่เล่มนี้เคยเห็น
ก็เลยมีหนังสือ
ก็คือหนังสือขาวปกออกหนังฟอนต์สีแดงหรือคาดแดงอ่ะใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่
เออเออ
ใช่เหมือนจุ๊บเคยพูดถึงแล้วแบบตอนนั้นก็คือเขาอะไม่มีหนังสือ
ใช่ใช่ มาเป็นยังไงบ้างหลังจาก
ทีนี้อันนี้ก็เลย
ได้ดูแล้ว
อันนี้คือได้มาแบบว่าไม่ได้จ่ายตังค์นะคะได้มาฟรี
<laughs> เย้
แต่ราคาจริงๆมันประมาณ450แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าซื้อออนไลน์จะถูกกว่า
มันเป็นปกแข็งป่ะใช่ไหม
ค่ะ ประมาณ 300กว่าบาท
ปกมันปกแข็งเออ
ปกแขนไม่ปกแขนใช่ก็จะดูแบบภูมิฐานนิดนึงตอนเอามาทำแต่ก็ไม่ได้อ่านทุกหน้าหรอกนะ
ดูเฉพาะของตัวเองป่ะ
เพราะมันจะอ่านแค่แบบพอเราทดสอบเสร็จเราก็จะอ่านเออของตัวเอง <laughs> คือเล่มเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆมันมี 2.0 ก็คือเป็นเวอร์ชันเหมือนเป็นเวอร์ชัน2.0 ที่มันมีการศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วในบุคลิกของคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นเล่มที่เป็นตีพิมพ์ครั้งแรกสำหรับ 2.0 เวอร์ชันนี้ค่ะ ก็มันเหมือนต้องถามก่อนว่าเหมือนจุ๊บเคยรู้สึกว่า ต้องถามตัวเองเคยถามตัวเองไหมว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไรบ้าง
ถามตั้งแต่อ่านเล่มที่เล่าไปเมื่อปีที่แล้วปัญญางานจัดการตน เออ
<laughs> เออแล้วแบบคือคนส่วนมากอะเวลาแบบพอเราโตขึ้นอะเราจะรู้สึกว่าจุดแข็งกับจุดอ่อนเนี่ยอันไหนที่แบบจุ๊บรู้สึกว่าจุ๊บอะให้ความสำคัญกับมันมากกว่ากันเวลาเรานึกถึงอะ
จุดนี้หลังจากอ่านเล่มนั้นก็คือจุดแข็ง
<laughs> คือในหนังสือมันก็จะแบบบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราเคยสังเกตไหมว่าเราอะจะใส่ใจกับ ความเป็นจุดอ่อนของเรามากกว่าจุดแข็งคือเวลาเราให้ความสำคัญกับมันอะคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันด้อยตรงไหนฉันก็จะไปหาอันเนี้ยมาฝึกฝนมาทำเพื่อเติมจุดอ่อนในชีวิตที่ฉันมีใช่ปะแต่ความจริงอะหนังสือเล่มเนี้ยมันก็แบบบอกว่าเขาอะได้ศึกษามาว่าจริงๆแล้วอะเราอะทุกคนอะมีจุดแข็งจุดอ่อนหมดเลยเพียงแต่ว่าการที่เรา ให้ความสำคัญกับจุดแข็งมากกว่าจุดอ่อนอ่ะมันจะมีข้อดีมากกว่าก็คือถ้าสมมติว่าเปรียบเสมือนว่าถ้าเรามีจุดเด่นด้านใดด้านหนึ่งที่แบบเรารู้อยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็ไปให้สุดในทางนั้นอ่ะความจริงอ่ะ มันอาจจะไปได้ไกลกว่าการที่เรามาพยายาม improve จุดอ่อนของเราก็ได้นะอะไรทำนองนี้คือเขามีการศึกษามา
ก็สอดคล้องกันเนาะกับเล่มที่อ่านมาก่อนอืมอืม
ทีเนี้ย ต้อง ใช่ ใช่เคยคิดไหมว่าแบบว่าคือพออ่านแล้วจะเกิดคำถามว่าเออถ้าเราให้ความสำคัญกับจุดอ่อนอ่ะมันกลายเป็นว่าพอจุดอ่อนเราสมมติเราเริ่มที่0.1ในที่เรามีในข้อนั้นแล้วเราต้องการ improve มันเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะ improve มันแล้วเราเต็มถูกปะแต่การที่เราแบบให้คนที่เขามีจุดแข็งในด้านที่เราอ่อนอ่ะมาเสริมเราอ่ะมันอาจจะ เป็นการต่อยอดให้เราได้ไวกว่าการที่เราต้องไป improve ด้วยตัวเองนึกออกปะ
อืมอืมนึกออกนึกออก
อืมหนังสือเล่มนี้มันก็เลยเออหนังสือเล่มนี้มันก็เลยแบบ support เราว่าเฮ้ยจริงๆคุณอ่ะมีจุดแข็งด้านที่แบบคุณจะต้องผลักดันมากกว่าจุดอ่อนนะเพราะว่ามันจะ push เหมือนผลักดันให้คุณอ่ะไปได้ไกลกว่าการที่คุณจะมานั่งมัวนั่งจ้องแค่จุดอ่อนของตัวเอง ทีเนี้ยมันก็เลยพูดในบทแรกอ่ะมันก็เหมือนกับบอกเราถึงเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมคุณจะต้องให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญกับจุดแข็งของตัวเองมากกว่าจุดอ่อน คือจริงๆอ่ะมันเป็นการศึกษาวิจัยของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมานานมากแล้วนะเป็นแบบบิดาแห่งจิตวิทยาด้านจุดแข็งอะไรเงี้ยก็มีคนที่ชื่อโดนัลด์โอคลิฟตันอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นทีมนักวิทยาศาสตร์ของคนนี้แล้วเขาก็มีเป้าหมายในการศึกษาเพื่อที่จะเริ่ม สนทนาในระดับสากลเกี่ยวกับ สิ่งที่ดีในตัวคนเราอันเนี้ยก็เลยกลายเป็นนำไปสู่การพูดถึงจุดแข็งของคนคนนี้ที่เขาศึกษาเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆอะ40 ปีเนี่ยที่ผ่านมามีการศึกษา จุดแข็งของมนุษย์อะมาประมาณนี้แหละประมาณ40ปีแล้วแบบเขาก็บอกว่าจริงๆจุดแข็งที่เขาพูดถึงอะเขาจะเรียกว่ามันเป็นพรสวรรค์นะเพราะว่าในแต่ละคนอะมันจะมีจุดแข็งไม่เหมือนกันคือต่อให้คุณมีนะมีจุดแข็งที่แบบสมมติคุณเป็นนักคิดสร้างสรรค์อันเนี้ยมาเป็นอันดับแรกใช่ไหมสมมติทำแบบสอบถามแบบฝึกหัดที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ย แล้วเจอว่าเราเป็นนักคิดสร้างสรรค์อะแต่ละคนที่เป็นนักคิดสร้างสรรค์ก็จะเป็นนักคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างกันไปนะอะไรประมาณนั้น ทีเนี้ยมันก็จะมีคือขอพูดเท้าความว่าเขามีการ support ข้อมูลว่า มีการศึกษาคนที่เขาจำลองสถานการณ์ในองค์กรเลยนะว่าแบบการทำงานของคนเราเนี่ยสมมติว่าถ้าสมมติมีแนวแบบ HR อะคนที่เขาแบบองค์กรเนี่ยให้ความสำคัญใช่ปะเขาจะให้ความสำคัญกับพนักงานที่แบบว่า ถ้าผู้จัดการของคุณทำสิ่งนี้ก็คือถ้าผู้จัดการเพิกเฉยต่อคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกที่จะไม่ผูกพันเลยกับองค์กรเนี่ยประมาณ40%แล้วถ้าเกิดว่าผู้จัดการของคุณมุ่งเน้นที่จุดอ่อนของคุณอะ คุณก็จะรู้สึกไม่ผูกพันกับองค์กรเลยรองลงมาเป็น22%เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราโดนจี้ที่จุดอ่อนอะเราจะรู้สึกว่าเราด้อยใช่ปะ เออแล้วพออีกอันหนึ่งที่เราแบบผู้จัดการจะมุ่งเน้นที่จุดแข็งของคุณคล้ายๆว่าแบบเฮ้ยเก่งจังเลยด้านนี้ก็เอาไปทำงานด้านนี้ให้ถูกต้องและผลักดันไปจนสุดทางในด้านที่คุณเก่งอ่ะ ก็จะทำโอกาสที่คุณจะรู้สึกไม่ผูกพันกับองค์กรอ่ะจะเหลือแค่1%เท่ากับว่าเราอ่ะมนุษย์เราอ่ะในจิตใจอ่ะเรามีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่เรามีแล้วก็จุดเด่นของเราอ่ะจุดแข็งหรือจุดเด่นอ่ะจะช่วยให้เราอ่ะรู้สึกภาคภูมิใจและแบบผูกพันกับองค์กรมากกว่าการที่องค์กรอ่ะจะคอยมาแบบเฮ้ยเธออ่อนด้านนี้นะเธอต้องไปปรับปรุงตรงนี้นะเพื่อแบบให้เราเติมให้เราเต็มอ่ะนึกออกปะ
อืมอืม
หนังสือมันก็เลยบอกว่าเพราะงั้นการที่เราอะรู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรอะมันดีกว่าการที่เราไปนั่งจดจ่ออยู่กับจุดอ่อนของเราแล้วก็พยายามทำให้มันเข้มแข็งให้มันเต็มเท่าจุดแข็งที่เรามีประมาณนั้น
อืม
เขาว่ามันคือเรื่องจริงซึ่งแบบคนเรามันก็เนาะจิตใจมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนอะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีคนที่มองเห็นด้านดีอะคล้ายๆแบบมีคนมองเห็นด้านดีในตัวเราเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอยู่กับคนนี้เป็นนาน
แล้วได้ทำแบบทดสอบไหมแล้วเป็นอย่างไรบ้างในเล่ม
เออต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่พี่เขาที่เราได้มาก็คือจากการที่แบบหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีโค้ดหนึ่งโค้ดเพื่อเข้าเว็บไซต์ไปทำแบบทดสอบซึ่งถ้าเกิดว่าอยากทำแบบทดสอบแบบเต็มอ่ะเขาก็จะต้องซื้อหนังสือมาหนึ่งเล่มนะคะคุณผู้ฟังซึ่งมันจะเป็นเว็บไซต์ www. กอลลับกอลแลบกอลอะไรวะ
ก็แลบ ปะ
G A L L G A L L U P S T R E N G T H center.com นะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่อยู่ในหน้าหลังสุดก็คือให้เราตัดแล้วเราก็เอาโค้ดไปกรอกแล้วก็จะได้เข้าไปทำแบบทดสอบที่เป็นตัวเต็มของเว็บไซต์ของนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซื้อแล้วก็มีเว็บอื่นที่เขาจำลองขึ้นมาคล้ายๆกันแต่เคยทำแล้วรู้สึกว่ามันเข้าใจยากเพราะว่าคำถามมันจะค่อนข้างกลับไปกลับมานิดนึงอ่ะคือแบบมันทำไปทำมา มันจะเริ่มสับสนในคำถามอ่ะคำพูดที่เขาใช้อ่ะ
อ่ะ
แต่ถ้าสมมติว่า <coughs> ถ้าสมมติเราไปทำในเว็บไซต์ของเขาเองอ่ะมันจะเลือกภาษาไทยได้
อืม
แล้วเวลาคำพูดที่เขาเรียงมาแล้วอ่ะ มันจะเข้าใจกว่าเวลาอ่านภาษาอังกฤษที่แบบมันวนอ่ะคำถามเขาจะสับไปสับมาใช่ปะเหมือนถามให้ชัดอีกแล้วก็เคลียร์อีกอะไรเงี้ย
มีกี่ข้ออ่ะ
ก็จะรู้สึกว่า
มีกี่ข้อเยอะไหม
กี่ข้อ120ประมาณ120
อืมเยอะเหมือนกันนะ
มั้งเขาใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมง
เขาให้ตอบแบบช้อยเยอะไหมสองช้อยสี่ช้อยหรือว่ายังไง
ทำประมาณครึ่งชั่วโมงแบบ ไม่เป็น choice แต่จะเป็นแบบให้แต้มอ่ะ คือแบบมันจะมีด้านซ้ายเป็นประโยคนึง
อ๋ออ๋อมีเท่าไหร่ 1 ถึง 10 เหรอ
ประมาณสี่เลนหรือสามเลนเนี่ยแหละแบบให้เลือกว่าถ้ามีขวากับซ้ายอะคุณจะเลือกด้านไหนที่เป็นตัวคุณที่สุด
อืม อ
อืมหรือืว่าตรงกลางตรงกลางเหมือนจะเป็นแบบว่าไม่มั่นใจหรือว่าอะไรก็ได้หรือไม่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง
ม อืม
ทำนานมากแบบพอเจอคำถามนี้เฮ้ยเหมือนทำไปแล้วเมื่อกี้เลยแต่ความจริงคือมันแค่แบบ พอเปลี่ยนคำมันก็คนละความหมายแล้วอะอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าทำนานใช้ความคิดนานนะ
อืม อืมเยอะมาก
พอทำเสร็จมันก็จะมีวิเคราะห์ออกมาให้ซึ่งไอระดับ basic ที่เราได้จากหนังสือมันจะได้ประมาณ5ขีดก็คือ5ข้อที่เป็นจุดเด่นของเรา อืมทีนี้ไอ2.0เนี่ยก็คือเหมือนกับพัฒนามาแล้วแล้วก็มันก็มีการพูดว่า จริงๆอะคติพจน์ที่ชี้นำเราอย่างผิดๆมาตลอดก็คือที่เขาบอกว่าคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นเพียงแค่คุณมีความสามารถ เพียงแค่คุณมีความพยายามให้มากพอ อืมเหมือนที่เราเคยได้ยินกันว่าแบบเฮ้ยถ้าเราด้อยตรงไหนเราก็ไปเติมสิเราก็พยายามเข้าสิใช่ไหมซึ่งแบบ อันเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า คือหลังจากที่เขาได้ศึกษามาแล้วเขาพบว่ามันอะเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดกันมากๆเลยนะเพราะว่าเออคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการที่เราถูกผลักดันในด้านที่เป็นจุดแข็งอะมันจะทำให้คนเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นกว่าการที่เราแบบมัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับที่เรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรแล้วเราพยายามจะ practice มันให้มันดีขึ้น มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไงจุดอ่อนเราไม่มีทางที่จะ practice ให้มาเท่าเทียมจุดแข็งจุดว่าปะ
ใช่เห็นด้วยคือ totally agree ตั้งแต่อ่านเล่มเดิมจนถึงเล่มนี้เห็นด้วยมากๆเลยไม่รู้เราจะฝึกฝนจุดด้อยเราไปทำไมในเมื่อเรามีจุดแข็งที่ใส่ความพยายามเข้าไปน้อยกว่าในการ
เออ
improve จุดอ่อนมันก็แบบ perfect แล้วเราจะไปเสียพลังงานเสียเวลาตรงนั้นทำไม <laughs> เออ
ใช่คือเขาบอกว่าเราอะพัฒนาได้นะแต่เพียงแต่ว่าเราอะเขาบอกว่าคุณไม่สามารถเป็นทุกอย่างที่คุณอยากจะเป็นได้แต่คุณสามารถเป็นตัวคุณที่ดียิ่งขึ้นได้
ใช่
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าคุณจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นก็คือคุณจะเป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้อง
ใช่
perfect ทุกมุมทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดประมาณนั้น
อืม
เออทีนี้เขาก็เลยแบบบอกว่าการที่มันก็จะเป็นเหตุผลว่าเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในโซนจุดแข็งเนี่ย ก็คือเขาพูดเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในโซนจุดแข็งเนี่ยเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นตัวอย่างเขาก็จะบอกว่าเราจะรู้สึกกังวลกับการไปทำงานแล้วเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานในทางลบมากกว่าทางบวกเพราะเราจะรู้สึกในใจตลอดเวลาว่าเฮ้ยฉันด้อยว่ะอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับเราจะปฏิบัติต่อลูกค้าเราได้ไม่ดีพอเราจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราทำงานในบริษัทที่แย่เพียงใดคือเราจะพูดถึงด้านลบของคนที่เราไปเจอมาถูกปะ
อืม
แล้วเราก็จะบรรลุเป้าหมายน้อยลงในแต่ละวันแล้วเราก็จะมีช่วงเวลาด้านบวกที่สร้างสรรค์น้อยลง คือเขารู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ put a man on your right job อะไรประมาณนั้นเลยอะแบบ
Put the man into the right job
คือวาง คนให้ถูกกับ งาน เออเออเออใช่ใช่ใช่
อืมอืม
ประมาณนั้นเท่าที่อ่านมาแล้วเหมือนกับเขามีการพูดถึงคำว่าพรสวรรค์เขามองว่าจุดแข็งของเราจริงๆมันคือพรสวรรค์ในแต่ละคนที่มี
อืม
คล้ายๆกับแบบสูตรของจุดแข็งอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าการที่เรามีพรสวรรค์อยู่แล้วก็คือจุดแข็งของเราอะเนาะแล้วเราก็บวกการฝึกฝนเข้าไปอันนี้คือฝึกฝนด้านที่เราเป็นจุดแข็งนะมันจะเท่ากับจุดแข็งที่ยิ่งกว่าเดิมคือเป็นความสามารถในการปฏิบัติงานได้เกือบสมบูรณ์อย่างสม่ำเสมอ
อืม
แล้วแบบในหนังสืออะคือพอเราทำเสร็จใช่ป่ะเขาก็จะให้เรามาอ่านว่าเราอะมีจุดแข็งด้านไหนอะสมมติเขายกตัวอย่าง ว่าเขาอะมีจุดแข็งเขาได้อันแรกอะเป็นอะไรวะ
อ้าว
มันจะมีโซนแบบเขียวส้มน้ำเงินอะไรอย่างงี้นะซึ่งแบบมันก็จะมีคะแนนที่นำโด่งมาเลยเป็นอันแรกคือเขาได้ผู้มีความรับผิดชอบเขาอะไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองต้องเป็นผู้มีความรับผิดชอบคือต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าจุดแข็งของเราเวลาเราจะสมัครงานแล้วเราก็คิดว่าเราอะมีจุดแข็งด้านเนี้ยจริงๆแล้วอะเราอาจจะไม่ได้มีจุดแข็งด้านนั้นเด่นก็ได้นะคือแบบหนังสือในแบบฝึกหัดอะมันจะวิเคราะห์ให้เราชัดเจนว่าอันไหนที่เรามีแต้มสูงที่สุดนำมาเหมือนของเขาเป็นผู้มีความรับผิดชอบใช่ปะเขาก็ไปอ่าน
อืม อืม
ฟังดูผู้มีความรับผิดชอบมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่แบบเราเป็นเนาะเพราะว่าแบบเขาเป็นคนค่อนข้างชิลหยวนหยวนอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออแต่การเป็นผู้แบบมีความรับผิดชอบอะในความหมายของหนังสืออะมันมีลึกกว่านั้นก็คือเขาบอกว่า
อ้าว <laughs>
คนที่มีเป็นผู้มีความรับผิดชอบหรือ responsibility อะก็คือคนที่เหมือนกับว่า อาสาทำงานให้คนอื่นอะแล้วถ้าเกิดว่ารับปากไว้ก็ต้องทำให้ได้ตามที่รับปากอะไรเงี้ยคือจะไม่มีทางคืนคำแล้วก็เป็นคนที่ชอบอาสาทำนั่นโน่นนี่ให้คนอื่นที่แบบ สมมติอะมีสถานการณ์ว่าหาอาสาสมัครแล้วแบบมันไม่มีใครอาสาเลยเว้ยโอเคฉันก็ได้วะอะไรเงี้ยคือฉันก็จะแบบเออนำเสนอตัวเองให้มันจบจบไปอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราเป็น
อืม
แล้วเราก็จะแบบ
อืม
เราแบบเหมือนกับอะไรนะเหมือนกับว่าเขาอะก็จะบอกเพิ่มเติมว่าผู้มีความรับผิดชอบเนี่ยจะมีลักษณะดังนี้ก็จะยกตัวอย่างของคนที่ในวงการที่เรารู้จักกันมาให้เราอ่านว่าแบบเออประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็จะมีแนวความคิดในการปฏิบัติว่า เราอะควรจะทำยังไงเพื่อเสริมจุดเด่นของเราอย่างเช่นเขาจะบอกว่าให้เน้นย้ำถึงนิสัยความรับผิดชอบของคุณเมื่อคุณกำลังหางานในระหว่างการสัมภาษณ์อันเนี้ยจะทำให้เราแบบโดดเด่นในด้านนี้แบบเขาจะรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะพูดเพิ่มเติมแบบให้คบค้าสมาคมกับผู้ที่มีความรับผิดชอบเหมือนคุณคุณจะรู้สึกดีมากเมื่อทำงานกับคนพวกนี้อะไรเพราะว่าตั้งใจจะทำงานให้เสร็จเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วนอกจากเนี้ยนอกจากแนวคิดในการปฏิบัติอะก็ยังแนะนำเพิ่มหนังสือมันก็จะมีหัวข้อว่าการทำงานร่วมกับผู้ที่มีคุณสมบัติผู้มีความรับผิดชอบอันเนี้ยรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้าที่จะมาอ่านว่าอะลูกน้องคนเนี้ยมีคุณสมบัตินี้นะโอเคฉันอยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เออแล้วพอเรารู้เสร็จอะเราก็สามารถจะ manage เขาได้ว่าให้เขาว่าไปอยู่ตรงไหนขององค์กรถูกปะ
อืมอืม
แล้วมันก็จะมีแนะนำว่าเหมือนเขาว่าเขาจะแนะนำว่าให้เราอะอยู่กับคนที่เป็นผู้มีวินัยเพราะว่าการที่แบบเราอะอาสาทำงานให้กับหลายๆคนไปเรื่อยๆอะ เราอาจจะรู้สึกว่าเราอะเหนื่อยแล้วเราจะทำงานได้ไม่ดีพอสักอย่างเพราะว่าเราอาสาไปหมดเออแล้วเราก็จะรับผิดชอบงานทุกอย่างที่เราได้มาโดยที่แบบเราไม่มีแบบไม่ค่อยมีคำโต้เถียงอะไรคือเราจะรับผิดชอบรับมารับมารับมาแล้วพยายามให้มันเสร็จใช่ปะถ้าเราอยู่กับผู้ที่มีวินัยอะหรือว่าผู้ที่มีเป้าหมายชัดเจนอะคนพวกเนี้ยจะช่วย manage งานให้เราว่า เราจะต้องทำตามแผนที่กำหนดไว้ประมาณนี้นะแล้วงานอื่นอ่ะเราก็จะมาเขาก็จะเป็นคนปกป้องเราไม่ให้เราอ่ะรับงานจนเกินตัวเหมือนคล้ายๆว่าคนที่มีวินัยกับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนอะจะ scope งานมาให้เราแล้วว่าเนี่ยถ้าเธอเป็นลูกน้องฉันฉันจะ scope งานให้เธอแค่นี้เธอไปทำมาให้มันดีที่สุดโอเคงานก็จะมีประสิทธิภาพดังนั้นเราต้องหาคนแบบนี้ในองค์กรให้เจอแล้วก็เราก็ไปเป็นคนในทีมเขาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเหมือนแบบคอยเหมือนเราได้รู้ตัวเองว่าเราเหมาะกับคนประเภทไหน ทีเนี้ยนอกจากด้านมีความรับผิดชอบมันก็จะมีแบบลำดับสองก็จะเป็นผู้มองโลกในแง่ดีอ่ะมันก็เริ่มมาอีกโซนหนึ่งแล้วเนาะแล้วมันก็จะเป็นแบบผู้ใฝ่รู้คือ learner เป็นนักสะสม input แล้วก็มีนักคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในแต่ละอย่างที่เขาได้อะมันเหมือนกับ มันเป็นสิ่งบางอย่างไม่ได้คิดว่ามีในตัวเราเว้ยก็คือได้มาห้าข้อใช่ไหม basic เล่มเนี้ยก็พอไปอ่านอะอะอย่างเช่นมีแบบนักสะสมใช่ไหมเราไม่รู้ว่านักสะสมคืออะไรเว้ยคือมันใช้คำว่า input ใช่ปะแต่นักสะสมจริงๆในหนังสือเล่มเนี้ยมันหมายถึงว่าคนที่ชอบเก็บข้อมูลเว้ยซึ่งจะว่ามันตรงกับที่เขาแบบชอบเก็บข้อมูลปะแต่ว่าคนที่เก็บข้อมูลพวกเนี้ยคือคนที่แบบมีจุดอ่อนคือไม่สามารถนำข้อมูลพวกเนี้ยมาจัดการได้ให้มันเป็นจุดจุดสำคัญเด่นๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออเขาก็เลยจะบอกว่า <coughs> นักสะสมข้อมูลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบอ่านทุกอย่างมีความรู้เก็บทุกอย่างมาเป็น detail อะไรเงี้ยแล้วควรจะทำงานกับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนหรือผู้มีวินัยอีกเนี่ยก็ยังเป็นเขาเหมือนเดิมที่ต้องทำงานกับคนมีวินัยแล้วแบบ
อืม อืมอืม เออเอออยากรู้ว่าแบบมันสมมติเราทำอย่างเงี้ยมันแบ่งเป็นสมมติเราทำไอตัวที่เป็น I N S T อะไร I N F J E N F J หรืออะไรเงี้ยเหมือนคนหนึงมันจะได้สี่ตัวสี่ตัวใช่ป่ะอยากรู้ว่าเล่มเนี้ยเหมือนกันไหมถ้าทุกคนทำอย่างพิงได้แบบห้าห้าประเภทใช่ป่ะที่พิงเล่าเมื่อกี้
อืม อืม
อ่าใช่ไหมที่แบบโอเคมีความรับผิดชอบใช่ไหมเป็นแบบเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยพิงได้มาห้าห้าประเภทใช่ป่ะคือปกติเขาแบบจะทำแล้วให้คนละห้าคนละห้าไหมหรือว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับการตอบคำถามของเราพิงอาจจะได้ห้าเขาอาจจะแค่สามหรือเปล่าหรือคนอื่นอาจจะหกหรือมันแบบเป็นยังไงอะอยากรู้จัง
อืม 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 ได้ห้าเออมันเหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นห้าอันดับแรกที่เป็น
อ๋อ
top ในเรา ทุกคนจะได้ห้าหมดเลยซึ่งก็จะไม่รู้ว่าในแต่ละอันอะมันจะเข้มสีเข้มประมาณใดใช่ปะคือมันคล้ายๆ
อืม
unlock อะถ้าเราสมัครเพิ่มอะมันก็จะได้ unlock อีกมันทั้งหมด34เลยนะ เออทั้งหมดมันก็คือจะเป็นลำดับเออเรียงให้
อ๋อก็คือมีสามสิบสี่ประเภท อู้
ใช่
เยอะมาก
ใช่
อืม
เออแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเราต้องการรู้ว่าหลังจากห้าอย่างนี้เรามีอะไรที่แบบลดหลั่นลงไปอีกอะเราก็ต้องทำเพิ่มก็คือเหมือนกับต้อง unlock ในการแบบเป็นพรีเมียมมั้งไม่มั่นใจว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มอะ
เท่าไหร่กี่ดอนกี่ดอน
จำไม่ได้
เอ้ยมันหลอกเราจ่ายเงินเพิ่มว่ะ
เออ เออเว็บไซต์มันค่อนข้างมันเหมือนเป็นสาย DNA เลยนะแล้วแบบเหมือนกับ
อ๋อ
คล้ายๆแนววิทยาศาสตร์เลยอะแล้วก็เหมือนกับมีแบบ report วิเคราะห์ให้มีใบ cer ให้ด้วยคือสามารถปริ้นเป็นใบ cer ว่า5
อืม
top five ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างแล้วเขาก็แบบไม่รู้ว่าถ้าเอะข้อมูลพวกเนี้ยมันสามารถนำไปประกอบการสมัครงานได้ไหมในอนาคตเพราะว่ามันค่อนข้างมีข้อมูลที่ชัดเจนว่ามีนักวิทยาศาสตร์วิจัยมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันก็เหมือนเราได้รู้จักตัวเองว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเรามีจุดแข็งด้านนี้นะแล้วเราก็ควรจะทำงานกับคนประเภทไหนที่เราจะราบรื่นแล้วเราก็จะสบายใจอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่ามันดีตรงนั้นที่เราได้เจอแล้วก็เมื่อกี้ที่เหมือนที่จุบถามอะ เรื่อง MBTI ป่ะ MTBI อันนั้นอะไอ้บุคลิก16อะ
อืมอืมใช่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  อืม
เออเขาอะได้เป็นนักรณรงค์เว้ย
อืมอืม
ซึ่งมันก็คล้ายๆกันซึ่งแบบแต่เขารู้สึกว่าการที่หนังสือเล่มนี้มันเป็นจุดแข็งอะมันจะช่วยอธิบายชัดเจนในการทำงานของเรามากกว่าว่า จริงๆแล้วลักษณะการทำงานของเราอ่ะมันเหมาะกับคนประเภทไหนแต่ว่าถ้าเราทำบุคลิกภาพ MBTI อันนั้นอะเราจะรู้ว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหนซึ่งมันจะต่างกันว่าเราอ่ะเป็นคนที่ทำงานแบบไหนกับคนเราเป็นคนแบบไหนอะซึ่งมันจะค่อนข้างจะชัดเจนคนละด้านถูกปะ เหมือนถ้าเป็น E สี่ตัวที่เราทำกันไปอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเออเขาเป็น introvert นะ extrovert นะใช่ไหมเออแล้วพอเขาได้เป็นนักรณรงค์เขาก็จะรู้ว่าเขาเด่นด้านการที่แบบ ประนีประนอมให้คนอื่นแบบพูดให้คนอื่นมองด้านดีอะ positive ก็ใกล้เคียงถูกป่ะอันเนี้ยเขาก็ทำได้ positive เหมือนกันมันก็จะเหมือนคล้ายๆแบบส่วนมากคือเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นการทดสอบทางด้านบุคลิกแล้วก็จิตวิทยามันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่ข้อมูลที่เอามาประยุกต์ใช้อ่ะจากการที่แหล่งนี้ให้กับอีกแหล่งให้อ่ะมันจะค่อนข้างที่จะแบบอันนี้อาจจะให้มากกว่าในเรื่องของการทำงานแต่ว่าพอ
อืม
MBTI มันอาจจะให้ในเรื่องของการใช้ชีวิตเข้าสังคมเลือกใช้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นเราจะนึกไม่ออกเนาะว่าเราจะทำงานแล้วเราจะต้องทำกับคนแบบไหนเราถึงจะโอเคใช่ปะล่ะอันเนี้ยมันเหมือนให้เรารู้มากขึ้นว่าแบบเฮ้ยมันก็มีคนประเภทนี้นะที่เราทำงานด้วยเราจะโอเคราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันแต่ว่ามันก็มีความชัดเจนไม่เท่ากัน
อะแล้วจากที่พิงได้ลองทำลองอ่านมาทั้งหมดเนาะแล้วก็ได้ทำแบบทดสอบแล้วแล้วก็ได้อ่านเกี่ยวกับตัวเองแล้วอยากให้พิงแบบ recap สั้นอยากให้พิง recap สั้นๆหรือว่าอาจจะเชิญชวนคนอื่นๆมาอ่านเล่มนี้ให้หน่อยอะ
ค่ะก็คุณคิดว่าในชีวิตเราเราควรให้ความสำคัญกับจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อน <coughs> ถ้าคุณคิดว่าเราให้จุดอ่อนเนี่ยเราควรจะพัฒนาจุดอ่อนอีกนานแค่ไหนเราถึงจะมีความแข็งแกร่งเท่ากับจุดแข็งที่เรามีณปัจจุบันดังนั้นถ้าคุณไปผลักดันในจุดแข็งของคุณให้ไปไกลมากยิ่งขึ้นแล้วหาคนที่มีจุดแข็งในด้านที่คุณอ่อนเป็นจุดอ่อนของคุณมาเสริมเนี่ยมันจะไปได้ไวกว่าและไปได้ไกลกว่าการที่คุณมานั่งพัฒนาจุดอ่อนของคุณที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะเด่นในด้านนั้นมันคงจะดีกว่าถ้าเกิดว่าแบบเราหาจุดแข็งของเราเจอแล้วเราก็ผลักดันมัน ไปในทางที่แบบการทำงานที่อาจจะราบรื่นมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นกว่าการที่เราไปนั่งจมอยู่กับเติมจุดอ่อนให้เราที่มันยังไม่เต็มสักทีอะไร
อืมโอเคขอบคุณพิงมากเลยต้อนรับปีใหม่นะคะด้วยหนังสือ
อืม ต้อนรับปีใหม่นะคะ
Strength Finder เจาะจุดแข็ง 2.0 นะคะเชิญชวนทุกคนมาหาจุดแข็งไปด้วยกันเนาะจะไปตามหาหนังสือของพิงเพราะว่ายังไงเสียเรา
อืม
มันต้องเอาโค้ดในนั้นเข้าไป login เพื่อทำค้นหาตัวเองเนาะยังไงต้องไปหาหนังสือมาอยู่ดีนะคะสำหรับเล่มนี้เพื่อที่จะได้
ลอง search นะคะ
รู้จักตัวเองมากขึ้นเนาะ
<laughs>
<laughs> เออก็เป็นเล่มที่ดีมาก
เออขอเสริมว่าจากการที่แบบ
อืม
ใช่ขอเสริมว่าจากการที่แบบว่าได้มาทำอ่ะรู้สึกดีขึ้นมากเพราะว่ามีความ fail ในการทำงานหลังจากที่ทำงานประมาณ3-4 ปีเรารู้สึกว่า fail ว่าทำงานแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันถึงแบบ มีอะไรที่มันค่อนข้างจะกดดันกดทับความรู้สึกภายในจิตใจที่เวลาทำงานแล้วมันยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาทำอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยความจริงเราก็เป็นคนประเภทนี้นะที่เราต้องทำงานกับคนประเภทนี้เราจะรู้สึกว่าสบายใจขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบปลดล็อกในใจไปในส่วนนี้ว่าแบบเฮ้ยมันก็มีประมาณนี้เรามันไม่เหมือนกันในแต่ละคนอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมโอเคยังไงก็ใครยังไม่มั่นใจในจุดแข็งตัวเองก็หาเล่มนี้มาตำกันได้นะคะ <laughs> ก็เนาะก็วันนี้นะคะขอบคุณพิงค์มากๆสำหรับเย็นวันศุกร์สำหรับหนังสือ
<laughs>
Strengths Finder เจาะจุดแข็ง 2.0 ยังไงก็เชิญชวนทุกคนไปหาตามกันได้เขาเคยเห็นอยู่แบบ C1 Book ก็มีไหมหรือว่าหาตามในเว็บไซต์ก็ได้ใช่ป่ะแบบ
อืม
ซื้อไม่รู้ว่าแบบอย่างแบบ
ใช่เห็นบอกว่าเว็บไซต์จะถูกกว่า
e-book มีไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่เป็นเล่ม
เพราะว่าไม่น่ามีเพราะมันต้องตัดโค้ดข้างหลัง
เออแล้วไปหาเล่มตัวเป็นๆมาจับต้อง
<laughs> ตัดกระดาษ
เออโอเคยังไงก็ไปตามกันนะคะทุกคนวันนี้พิงค์กับจุ๊บแจงก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวจะต้องแอบขอโค้ดพิงค์เข้าไป
เออ
login แอบทำของตัวเองแล้วล่ะค่ะ <laughs> ล้อเล่น
มันทำได้ครั้งเดียวโว้ย
โอ้งงโนแถมยังต้องให้ login เพื่อไปเอาอันที่มันมากขึ้น <laughs> โอเคค่ะโอเคเย็นวันศุกร์แล้วยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
อืม บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ